นี่ครับตรงแบบนี้ครับอยู่ตีนแท้ๆนี่แม่นเลยคันนี้แหละ
แม่นในกันนี้
ได้กันแท้ฮะ อยู่มันเสียกูล่ะ
มันต้องเหยียบล้อหมุนเขา
ไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว โอ้ยางก็ล้นเดี๋ยวรอนะ ไม่แม่นหอบยืนโพไว้ว่าหันดีนี่ เบอร์บายบ้างด้วย เอารถออกนะครับ เอาขึ้นนะสุดๆเบิ้งนะเต้นหาง เอาขั้นหางขึ้นเบิ้งสุดๆเบิ้งนะ เอาหางขึ้นเบิ้งสุดๆเบิ้งด้วย
สุดแล้วนี่
แถวเดี๋ยวมาต่อไปยัง ไปโยกขึ้นโยกลงด้วยหางไม่ต้องเร่งเครื่อง บ้านลงพุ่นน่ะ บ้านเขาไปให้นี่
โอเคกว่า
เอ้า โอ้คันเร่งไปอยู่แบบที่สมเลยวะ
ไปเลยทำเองนี่ให้เด็กเลย
นี่ให้ใกล้ไง เออ ท่านภาษาสลิงวะ
คันเร่งมันตื่นแล้ว
ถ้าลิงดัดแปลงอีกแล้ว เนี่ยครับมาดูฟอร์ดครับ มาหารถไปใส่งานครับ เอามาดูนั่งยืนดูยืนดูลูก ยืนดูไป ยัง งงคันเร่งแล้วเป็นวัฒนธรรมแล้ว ไปยืนดูลูกไปยืนดู เอาหนักใช่ไหมคุณเนี่ย ลอง ว่า แหงไม่ได้ไถไงกันวะแหงไม่ได้ไถวะ ยืนก่อนลูกยืนก่อน
ไม่แม่ เอาก็ตายอีก
ยืนก่อนลูกยืนก่อนเร็วๆนี่พาเสียเติ้ลมาดูฟอร์ดครับหาฟอร์ดไปใช้งานครับ
ที่ถอดรถก่อนกัน ป๊าป้าใจจับ
พากที่ลูกพากให้พ่อหน่อยพากให้พ่อหน่อยเร็ว พากให้พ่อหน่อยพากให้พ่อหน่อยเร็ว
บอยยืน
เอายืนไปเดินเล่นกับแอปเปิลไป
คอยได้ยินเสียงรถคันนี้คนถือใจเลยล่ะ
เสียงแน่นดีครับ
บ่
ยังดีพวกยางก็ดี
บ่แม่นเด้
มันต้องเสียงคำรามคำรามหน่อยไปแกง
ยางหนาเจ้าไม่เปรี้ยวโลเจ้ามักแบบนี้
เออเขาก็ว่าเขาเห็นหมู่มือขึ้นเขาว่าเขาอยากไปเปลี่ยนแต่ยางหนากับพ่อเขาว่า
ใส่เลยรถคันนี้น้ำสามมือเติมเดือนนึง
หางกับซ้ำนี่นะครับฟอร์ด
เมียนซ้ำนี่ถือว่ามันปกติเด้
แหมก็เลยมันก็ทำนี่แหละ
ขันบ่เป็นด้านสั่ง
บ่เดาบ่เดาได้กับพ่อแล้วมูเดานี่บ่มักคักซะ
ด้านสั่งมันจ่อปั๊มวิดีโอใส่เป็นสำคัญเลยว่ะ
แต่
แม่นมันใส่สองปั๊ม
มันใส่สองปั๊ม
มันตัดวิดีโอออกมันจ่อปั๊มวิดีโอใส่เลย
ที่แถวบ้านเฮามีแต่สั่งจริงๆหางเดาดัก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 นี่แหละจอดบ่มากว่า ใส่กองเหล็กก็มึง